สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงบอลอิตาลีกันบ้างดีกว่าทุกคน บอลอิตาลีเองเนี่ยก็เพิ่งมีไฮไลท์เกิดขึ้นไปเนาะจากการที่ว่าทางมอนซ่าเนี่ยได้ตบยูเว่นะครับผมจัดไป 2-0 นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยพูดกันตรงๆว่าตอนนี้ยูเว่มันถูกตัดแต้มไปถูกไหมเราก็อาจจะแบบเฮ้ยยูเว่มันก็อาจจะฟอร์มไม่ดีนู่นนี่นั่นแต่แบบมันถูกตัดแต้มไปแหละพอคนเห็นอันดับก็คิดว่ายูเว่จะฟอร์มไม่ดีแต่เอาเข้าจริงเนี่ยการจะชนะยูเว่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมอนซ่าก็ทำได้นะแต่ไฮไลท์ของมันคืออะไรนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยอีแค่เรื่องแบบทำไมทีมเล็กกว่าชนะทีมใหญ่มันมีเรื่องอะไรน่าสนใจในเหตุการณ์นี้บอกไว้เลยว่าเหตุการณ์นี้โคตรฮานะครับผมมันเป็นเพราะว่าทีมมอนซ่าเนี่ยมียาชูกำลังพิเศษนะครับมีแรงบันดาลใจมีสิ่งกระตุ้นให้พวกเขาเนี่ยตั้งใจเตะเป็นพิเศษเลยนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าทางประธานสโมสรมอนซ่านะครับผมตัวของซิวิโอ เบลุสโคนีเจ้าของทีมเขาได้เคยคุยกับนักเตะเอาไว้ในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาว่าถ้าทีมมอนซ่าของเขาเนี่ยสามารถชนะทีมใหญ่ๆได้สักทีมหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์ AC หรือยูเว่ก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเขาจะส่งรถบัสที่เต็มไปด้วยผู้หญิงขายบริการมาให้นะครับผมก็คือส่งผู้หญิงมาบำเรอเนี่ยแหละเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับทั้งคันรถไปเลยนับตั้งแต่นั้นเนี่ยนะครับผมมอนซ่าก็เอาใหญ่เลยนะครับแล้วสุดท้ายพอมาเจอยูเว่เนี่ยก็บุกไปชนะยูเว่ 2-0 ทำให้สัญญานี้ได้ถูก fulfill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยทางเบลุสโคนี่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าลูกทีมเนี่ยไม่ได้ลืมคำสัญญาเลยนะครับหลังจากพิชิตยูเว่ได้จริงๆเนี่ยก็ได้โทรมาหาเขาเนี่ยเป็นร้อยสายเลยนะครับเพื่อทวงถามถึงสัญญานี้แล้วผมก็คิดว่าตัวของเบลุสโคนี่เนี่ยน่าจะจัดให้จริงๆด้วยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เองเนี่ยเขาก็เคยมีคดีความเนาะมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับ sex party นะครับผมที่เกิดขึ้นในปี 2012 นะครับก็ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงไปด้วยนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าก็เป็นคนแบบที่คร่ำหวอดเรื่องผู้หญิงแล้วกันเรียกแบบนี้นะคร่ำหวอดเรื่องผู้หญิงนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยตัวของมอนซ่ามีอะไรน่าสนใจอีกคือหลังจากที่ตัวของเบลุสโคนี่เนี่ยขายมิลานไปเขาก็มาซื้อมอนซ่าถูกไหมก็เขาได้ซื้อมอนซ่ามาในปี 2018 นะครับสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ใจของมอนซ่ามากๆเลยก็คือตอนแรกเนี่ยมอนซ่าไม่ได้อยู่ในเซเรียอาหรือว่าซีรีส์ A เนี่ยอยู่แล้วไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดของทางอิตาลีครับมอนซ่าเนี่ยอยู่ในซีรีส์ C นั่นเองนะครับผมก็คือลีกต่ำลงไปอีกถูกไหมต้องแบบไปเจอ B ก่อนแล้วค่อยไป C นะครับแต่มอนซ่าเนี่ยใช้เวลาเพียง 4 ปีเท่านั้นเองหลังจากการที่ตัวของเบลุสโคนี่เนี่ยเข้ามาซื้อทีมนะครับผมก็สามารถเลื่อนชั้นมาอยู่ในลีกสูงสุดได้เลยก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่น่ายอดเยี่ยมและน่าประทับใจเป็นอย่างมากเพราะงั้นฟังแล้วเนี่ยถ้าใครเป็นเจ้าของทีมอยู่นะครับอาจจะลองใช้วิธีปลุกใจแบบที่ทางทีมมอนซ่าได้ใช้เนี่ยอาจจะทำให้นักเตะฟอร์มดีขึ้นมาก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็เกิดขึ้นจริงถูกไหมนักเตะก็โทรทวงถามจริงๆนะครับก็เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังกันไปนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมแต่เราก็ไม่แนะนำให้ทำในไทยนะเพราะว่าในไทยเองเนี่ย การค้าประเวณีมันผิดกฎหมายนะครับแต่ในบางที่บนโลกมันก็ถูกกฎหมายไงนี้ก็แล้วแต่กันไปนะครับผมแต่เราไม่แนะนำให้ใครทำผิดกฎหมายนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ